สวัสดีค่ะ วันนี้กำลังออกเดินทางนะคะ แต่มาถึงที่เนี่ยวันนี้ฝนตกมากก็เลยทำให้ดินเจือนนะคะ ก็ทำให้รถติดนะคะ ก็เลยไปไม่ได้ค่ะ ตอนมาระหว่างทางก็เลยซื้อชิ้นหมูป่าแห้งนะคะ ชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ หน่อไม้จ้า เป็นหน่อไม้หน่อถุงนะคะ ที่เขาต้มใส่ถุงเอาไว้นะคะ นี่คือหนังหมูป่านะคะ เวซื้อที่ระหว่างทางค่ะ ที่ตลาดบนดอยเขามีขาย ก็เลยซื้อมาทำกินนะคะ ตอนนี้กำลังลวกเลยก็ลกขนออกนะคะ อาศัยน้ำที่จะต้มหน่อเลย เพราะว่าจะได้ประหยัดเวลา
啊，不要别头发了。啊，手。我多，手搞弄。
หลังจากที่ได้ต้มหน่อไปแล้วครั้งหนึ่ง ให้มันจืดแล้ว ก็เลยเอามาแกง
Sai nè, nó chỉ tưới lên chứ.
tự cơ.
Lông đấy thôi.
那不了，你就能做。
Cho đa tỏ yêu thằng trên tàu năng ua. Hai có tụ bè, có tụ bè, có tụ bè nó thả, cho đa tỏ có nó.
ก็จะทำแกงหน่อใส่ซี้นหมูป่าแห้งนะคะ
你走路过去就晒，要地那样，
扫嘛老
你去木早，你去都去找。
และก็เอาหนังหมูป่าซอยเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเอาไปทอดนะคะ
有啊呢，还จัดที่ให้นะ不要啊。
ทำเสร็จแล้วค่ะ ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ
你先讲。
我家，人家去家了，人家嘛，我们家人就把那按这个，这个装作到咱把别的老都倒了啊。
啊，胡海。
嗯。你看这个两个人，你人有票。
还能还还
还一个吼。
Tên nói mi tu là chỉ mua là nhà nó cả liền. Nó sao hả?